ทอผู้เฒ่ามาฮอดจังหวัดพิษณุโลกตอนประมาณบ่ายสองครับตอนนี้ พลาดบ่ได้ก็คือมากราบพระพุทธชินราช อยู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงครับ จอดรถไว้ด้านข้างก็เลยมาเข้าประตูข้าง เพิ่นก็จัดบริเวณให้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เป็นสัดส่วนด้านนี้ครับ นี่แหละเพิ่นเอิ้นโพไซเนาะ
เออโพไซไซมันมาอยู่ที่หลัง
อืม ครับครับ หม้องนี้คือวิหารพระเจ้าเข้านิพพาน
พระพระพุทธเจ้าโผล่ออกมา
ครับ
ให้พระกัสสปะกราบพระกัสสปะเราออกธุดงค์ไกลเรามาพระทันพระกัสสปะขอให้พระพุทธเจ้ารอเราก่อนจุดไฟเท่าใดก็บ่ติดนะพอพระกัสสปะมาเราก็ยื่นเท้าออกจากโลงศพมาให้พระกัสสปะกราบไฟก็ลุกขึ้นอีกดวงที่หนึ่ง้
โอ นี่ครับ ขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆเด้อ
ก็เบิ่งได้เลยยางรอบได้เลย
คนลูกหลายจนสีถลอก วิหารคดเพิ่นประดิษฐานพระพุทธรูปเรียงรายกันอยู่จำนวนหลายครับ หม้องนี้เพิ่นเอิ้นว่าหลวงพ่อองค์ดำครับพี่น้อง กราบพระศรีศาสดาซะก่อนครับ กราบพระศรีศาสดาแล้วก็ย่างตามเส้นสีเขียวที่เพิ่นปูไว้ให้นี่ครับ หม้องนี้เป็นพระสังกัจจายน์เฮาก็ไปกราบซะก่อนแล้วนี่ ลั่นระฆังเป็นสิริมงคลเด้อ นี่ครับชื่อเต็มของเพิ่น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร สุดอลังการ อ่า เอาเพลงอะไรก็ได้ครับผม
มีอำนาจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนรุ่นปัจจุบันนี้ยังได้ มีโอกาสที่สืบค้น ข้อมูลว่า
มาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ในยุคสุโขทัยนั้น มีลักษณะ
วรมหาวิหาร
ในสมัยอยุธยานั้นเจดีย์มีรูปแบบลักษณะอย่างไรดังนี้
จังหวัดพิษณุโลก มาทำบุญที่จุดนี้ด้วยนะครับ บรรเลงเพลงไทยเดิมจาก
นอกจากท่านได้ทำบุญจาก
ระนาด
เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามเด่นสง่าที่สุด
ครับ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 
นับว่าเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ ช่างผู้สร้างพระพุทธรูปขึ้นมานั้น ชินสีและพระศรีศาสดา
นี
มีหลักฐานจากหนังสือพงศาว
่สุดยอดขอบคุณครับ
ตามพงศาวดารดาวเหนือก็ได้กล่าวว่าเมื่อกระเทาะหุ่นออกมาแล้วเททองแน่นติดเป็นองค์พระสมบูรณ์เพียงแค่สององค์ ส่วนพระพุทธชินราชนั้นทองแล่นไม่เต็มองค์เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนักทำให้มีการหล่อถึงสองครั้งก็ยังเหมือนเดิมทองวิ่งหล่อไว้เต็มองค์ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกจึงทรงตรัสตั้งจิตอธิษฐานขอให้เทพยดาจงมาดลบันดาลให้สร้างพระพุทธรูปสำเร็จตามสงฆ์ประสงค์ และพอถึงวันพฤหัสบดีที่แปดขึ้นแปดค่ำเดือนหกปีมะเสงจุลศักราชสามร้อยสิบเก้าจึงได้ทำพิธีเททองอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ามีตาพระขาวผู้หนึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเป็นใครเข้ามาช่วยปั้นหุ่นและเททองด้วยตนเองเมื่อกระเทาะหุ่นออกมาก็เป็นที่น่าประหลาดใจเพราะว่าทองนั้นแน่นติดเต็มองค์พระเนื้อทองสำริดสุกสกาวสดใสงามหาที่ติไม่ได้ ซึ่งพุทธลักษณะที่เด่นสง่าเป็นเอกลักษณ์ขององค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างถ้าท่านเข้าไปแล้วไปกราบเข้าไปดูน้อย
ละเหลือ
องค์พระก็
เขาเรียกแม่น้ำอะไรครับ สะพานข้างหน้าที่เห็นก็คือสะพานพระราชวังจันทร์
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สอนว่าทุกสิ่งแล้วล้วนเป็นอนิจจังคนเรานั้นวงชีวิตเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครเกิดแล้วไม่ตาย ไม่มีใครเกิดแล้วไม่เจ็บไม่มีใครเกิดแล้วไม่แก่แต่บางคนเกิดแล้วก็ตายเลยไม่แก่ก็มีเพราะแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่ทุนของบุญไม่เท่ากันบางคนมีบุญน้อยทุนน้อยอยู่ในโลกมนุษย์นั้นไม่กี่วัน นะบางคนอยู่ไม่กี่ปี
มุมนี้เป็นภาพไทยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารทางด้านทิศตะวันออกครับย้อนแสงไป พระพุทธรูปยืนองค์นี้คือพระอัฏฐารส ได้มายางเลาะเบิง รอบๆบริเวณ แล้วก็เข้าไปกราบพระพุทธชินราช ร่วมทำบุญมหากฐินกับเพิ่นพร้อมเสร็จแล้วก็สิเดินทางต่อไปครับพี่น้อง ก็ผู้เฒ่าสิพาไปเที่ยวไปเบิ่งอีหยังได้อีกติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้องพ้อกันไหมครับสวัสดีครับ